โอเคครับ All New ปี 2020 นะครับ กับโค้ด P1621 นะครับ EPROM โอเคนะครับ ไป Special Function นะครับ แล้วก็ มีโมดูล Reset แล้วก็ Learning หัวฉีด Supply Pump Perform EPROM Clear นะครับ P1621 นะครับ รอ 10 วินาทีนะครับ นะครับ ข้อผิดพลาด EPROM ลบการสั่งเสร็จสิ้นนะครับ โปรดตรวจสอบอีกทีว่ามี P1621 ไหมนะครับ แล้วก็ เอากุญแจ นะครับ ถ้ายังล้มเหลวก็ ECM มีปัญหานะครับ แล้วเราไป read ไปคีย์โค้ด แล้วก็ไป read โค้ดใหม่ครับ หายไปแล้วนะครับ P1621 นะครับ ใช้เครื่องสแกนตัวเก่งนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ